สีทองถึงเดินทางมาประหารชีวิตพ่อของผม เราต้องการเมืองเว้ย เธอรู้จักหรือเปล่า เราเป็นลูกเลี้ยง เธอเป็นลูกจริง เมื่อเธอกลับมา พ่อแสงอาทิตย์จะยกพระราชสมบัติให้เธอหมด พี่ตายว่าแล้วจะผ่านแผงสะแพงนิด รอไปพิมพ์ที่ทาง เจ้าตะยันฟาดมีขึ้นมีคอ โอ้ มาไปออกหลอดแก้วบาน โอ้ย แก้วแก้วแก้วอย่าเพิ่งไปแก้ว โอ้ยจะได้ต้องไปเพราะสิพยาเขาอยู่ที่ท่านเหตุการณ์หมดเพิ่นหอเขาต้องหอ ว่าแล้วจะผ่านแผงสำแรงนิด ยางยางแก้วยาง รอไม่พิษอธิษฐานเจ้าตะยานฟาดมีขึ้นไม่คอ อ๋อไม่ไง โอ้ยแก้วเข้าไปอ่อนหลอดไม่ไงบ้าง แก้ว ทำไมพี่สีทองถึงมาประหารชีวิตพ่อของผม โอ้ยอายกับว่าจักคือกันแล้วหาย มันอยากไปเมืองในหน้าผู้ดงผู้เดียวมันนี่นะ มันแยกทางกันเดินกับเฮา มันหวังว่าสิเฮา เสือสร้างกัดตายในป่าในดง พี่แก้วเอ้ย พี่ตาย